มันซื้อบ่ได้
แต่ว่าเวลาก็เหลืออยู่แค่สองมือเนาะ
เออ เดี๋ยวนี้
เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
แล้ว
เนี่ย
มือนี่แหละแล้วต้องมือนี่แหละ
พอดีตายจีขาจีใส่หัวเนี่ย
เราก็
ของเลขในใจก็จัดโหลด
เหลือต้องมือนี่แหละ
ครับมีเวลาแต่แค่มือนี้กับมืออื่น
ครับผม
ท่านบักบ่ตัดนั่น เขาเลี้ยงงวด เขาทุกงวดว่า
อืม
คำบ่ตัดออกเข้าสู่งวดบ่พ่อศักดิ์
อืม
โอ
มันเป็น้นาเรียนอยู่ดอก
ครับผมท่านผู้ชม
มันก็ออกตัวตัวกันตัดนั่นเด้
นาเรียนนาเรียนนาร่องนะ นาเรียนนาร่อง
โอ้ มันล่ม
ล่างล่างอย่างเดียว
มันล่มมันล่ม
บนบ่ต้องเฮ็ดมันละ มันสิแม่นบ่ไปซื้อแปด ห้าห้าแปดไว้ละบน แต่ว่าก็บ่มักมันดอก คือล่างน่ะมัน แน่นอนอยู่ล่าง พ่อมาละบ่
เดี๋ยวละครับท่านผู้ชม ซึ่งพ่อศักดิ์เพิ่นก็ให้โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายของพ่อศักดิ์กันอ่าเพิ่นจะเน้นให้สามหางท่านผู้ชม อ้าวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างท่านผู้ชมมาเอานี่ครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือล่างอย่างเดียวพี่น้องท่านผู้ชมล่างอย่างเดียวอ่าก็มีศูนย์หก อ่าศูนย์หกกับหกหนึ่งนะศูนย์หกหกหนึ่งหกสามหกสี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งอ่าศูนย์สี่สี่หนึ่งพี่น้องชม ก็มีบหลายหางแต่ว่าโตเน้นก็คือมีหกหนึ่งหกสี่กับสี่หนึ่งนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยว แคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคกันเวลาอยู่วิสองมือพี่น้องท่านผู้ชม เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันงวดประจำที่สิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันเด้อพี่น้องเด้อเอา แคปเราบ่ครับพี่น้องแคปเราบ่อ่าถ้าแคปแล้วก็เอาไปจัดหนักจัดเต็มกันเลยพี่น้องงวดประจำวันที่สิบหกกันลอตเตอรี่คนละใบสองใบกัน อ่าถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเสร็จแล้วเราพี่น้องท่านผู้ชมอ่าถ้าบ่ชอบก็ผ่านไปถ้าชอบก็รีบจัดไปนะพี่น้องท่านผู้ชม เอาละครับตอนนี้แอดมาอยู่ที่ อ่าวัดปู่สี่สิบกันพี่น้องอ่าหลังจาก นี่ก็อาจจะได้ ติดตามแนวทางของปู่กัน ว่าปู่ อ่าสันเขาพอดีพี่น้องท่านผู้ชมแอดมาสันเขาพอดี ก็ได้รอสักครู่นะพี่น้องรอสักครู่ อ่าแอดแกทำเป็นคลิปของปู่กันต่อพี่น้องท่านผู้ชม นี่แอดที่บริเวณวัดปู่ปู่สี่ศูนย์สันเขาพอดี มาท่านสันเพนพอดีพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้อาจจะได้สันเพนน้ำเพลินโอ้ยอาจจะได้กินข้าวน้ำเพลินกันพี่น้องท่านผู้ชม นี่ อ่าติดตามกันนะพี่น้อง ติดตามกดไลค์กดแชร์กัน อ่ากดกระดิ่งกันไว้เพื่อติดตามในคลิปต่อไปกันพี่น้องนะ อ่าสำหรับคลิปนี้อ่าท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม อ่า เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับแปดพระรวยและบ้านสวนพระรวยพี่น้องอ้าวอาจจะขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งอ่าพี่น้องท่านผู้ชมอ่าท้ายคลิปกันอ่าพี่น้องท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไว้กันเอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าของพ่อศักดิ์ อ่าพ่อศักดิ์ งวดประจำวันที่ เอาแอดจะเขียนเขียนชื่อก่อนนะพี่น้องท่านผู้ชมเมื่อกี้แอดก็ได้เขียนชื่อกันเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมของพ่อซักกันนะพี่น้องเนาะ ของพ่อซักกัน พ่อศักดิ์งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าล่างอย่างเดียวพี่น้องล่างอย่างเดียวก็คือศูนย์หก หกหนึ่งหกสามหกสี่ อ่าศูนย์อ่าสี่ศูนย์ สี่หนึ่งห้าหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งสี่คือกลับกันไปพี่น้องกลับกันไว้เรียบร้อยแล้วเด้อกลับกันไว้แล้วฉะนั้นแล้วตัวเน้นก็มีหกหนึ่งหกสี่ สี่หนึ่งอ่าท่านผู้ชมอ่าแคปหน้าจอไว้เอาไปจัดกันพี่น้องอ่าสลากกินแบ่งคนละใบสองใบกันพี่น้องเพื่อได้ทำบุญทำทานกัน อ่าท้ายคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้อ่าถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านไปเท่านั้นแล้วพี่น้อง ถ้าขัดก็ผ่านนะทั้งช่องได้มาเป็นสะพานบุญ ได้มาแนวทางให้เท่านั้นได้มาเป็นแนวทางให้เท่านั้นพี่น้องผู้ชม อ่านี่ต่องวด ของพ่อศักดิ์โค้งสุดท้ายกันเราเด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายกัน อ่ามาเป็นแนวทางให้เท่านั้นท่านผู้ชมกันเอาไปจัดหนักจัดเต็มกันได้พี่น้องท่านผู้ชมนะ เอา ตอนที่อากาศจะเที่ยงพอดีพี่น้องอากาศเริ่มร้อนแล้วพี่น้องท่านผู้ชมอากาศเริ่มร้อนกันแล้วเด้อ อากาศเริ่มร้อนกันแล้วเพราะว่า มันรู้สึกว่า สองสามมื้ออาทิตย์นึงภายในอาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะร้อนกันไปพี่น้องเนาะ เอาละครับท่านผู้ชม นี่แอดอยู่ที่วัดของปู่สี่ศูนย์กันอ่าบรรยากาศกัน แดดร้อนๆกันพี่น้องเนาะซึ่งปู่เพิ่นกะ อ่า มุ่งเถือบออกมาดีเด้มุ่งเถือบออกมาเพื่อจะ อ่าปรับปรุง พุทธศาสนาให้เจริญไปเรื่อยๆ ครับขอให้โชคดีกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม
ก็แบ่งปันท่านผู้ชมเพิ่น
จัด
แบ่งปันพี่น้องเฮา
จัดให้จัดให้ ล่างล่างล่างเอาล่างไปเล่น
โอ้ โอ้ล่าง ล่างอย่างเดียว
แค่นี้ก็พอแล้วเลข
โอ้ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
งวดประจำวันที่สิบหก
โอ้เน้นให้พร้อม พอนโค้งสุดท้ายแล้วบ่เน้นงวดนี่โอ้แสดงว่าสองขีดนี่แสดงว่าเน้นคักกว่านี้
ล่างอย่างเดียว แต่ว่ายัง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 อยู่ดิ
เอาย่างแบบไหน
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
บ่เออให้เพิ่นเขียนลงเต็มสูตรรถให้ดี ให้พี่น้องเฮาให้พิจารณาเอา
สี่หนึ่ง หนึ่งสี่
เอาเต็มสูตรเลย
เนี่ยเมื่อเท่านี้เลข เอาไปเล่นเอาไปเล่นเอาไปรวยกัน เอาไปรวยกันอันนี้ โอ้นี่โอ้นี่แล้วตัวนี้ เอาไปเล่นกันเอาไปเล่นกันเอาไปเล่นกัน
โอ้หกหนึ่งมีแล้ว เอาก็ยังเน้น ยังเน้นหกหนึ่งคือเก่า
เอาไปเล่นกัน
ว่าแสดงว่าหกหนึ่งนี่ของแท้เลยเหรอ มาแท้ คือเน้นให้คือคือเน้นให้สองเทียเลย
คือสองเทื่อแต่คือ
อ่าสองเทียเลย
ล่างล่างอย่างเดียว
นี่แหละตัวที่มา
เออ
โอ้มีลายเส้นภาษาปลอมเนื้อบาดนี่โอ้ ถ้ามันมีลายเส้นนี่ของปลอมนี่นี่
อืมแม่นแหละเนาะ
อ่า
ตั้งอย่างเดียวเอาไปเล่นเอาไปเล่น
อ่า อันนี้บ่ต้องตัดเนาะภาษาเนาะ
บ่บ่บ่
ให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาเนาะ
มื้อเช้านี่ก็ว่าสิไปใส่อยู่เขาบ่คันขาย
เอ้าตัวตัวใดคือบ่ขาย
ทุกนี่แหละเขาพอสิขายเขา
ตัวใดอันอันอันตัวใดภาษาบอกเนี่ย
สิไล่ไล่นี่ล่ะ
พวกเขาบ่ขายนี่นะ
ไล่นี่ล่ะสิไล่ซุมนี่ล่ะ จดจดไว้นี่ไปเปิ้นเปิ้นบ่ซั่นนี่เปิ้นบ่อยู่ว่าซั่น
อืม
ครับผม
นี่นี่
โอ้น่ะจกมาแล้วบาดนี้ตัวคัก
แต่ว่าก็ว่าสิกลับน้ำอยู่ตัวหนึ่งสี่ สี่หนึ่งโอ้นั่นน่ะนั่น
เออเออกลับให้แล้วนี่
กลับแล้วกลับแล้ว
หนึ่งสี่ศูนย์
กลับให้แล้ว
หกศูนย์หกหนึ่งหก บาทนี้บาทนี้ หน่วยหน่วยหน่วยมันนะหน่วยมันมี สองศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ อันนี้หน่วยหน่วยล่าง
โอ้โอ้หน่วยล่าง
บาทนี้ศูนย์หนึ่งสาม สี่ มันส่วนกัน ส่วนกันจังสี่
โอ้ศูนย์ศูนย์ส้น
สองสูตร สามสิบงวดแล้ว
ศูนย์ส้นสามส้นสี่ส้น
อืม
สามสิบงวดแล้วพ่อนะ
หน่วยหน่วยหน่วยล่าง
หน่วยล่างมีศูนย์
อืม
มีหนึ่ง
อืมบาทนี้
มีสอง
ของเขาตัวนี้ก็ขึ้นหนึ่งกับหก นี่หนึ่งกับหกก็ไป ใส่ซุ่มนี่ พอหันกับสองกับเจ็ด เอาไปใส่ พวกโอ้โอ้บ่แม่นพวกนี้พวกก้อนพวกก้อน นี่มันก็เน้นเน้นตัวเดียว
เออเน้นอันงวดก่อนเน้นเจ็ด
เออเน้นเจ็ด
มันก็มาเจ็ดขั้นจับใส่มันก็เข้าศูนย์เจ็ดนี่มันว่า
ทำไม เออ
อันนี้งวดก่อนนี่
หมดก่อน
เออขั้นจับใส่ เพราะว่าเลขเลขเลขหลักหน่วย
แล้วหน่วยกับผู้ผิดก็แค่
เห็นว่าหลักหน่วยของเพิ่นงวดก่อนมันเด่นมันเด่นเจ็ด
เจ็ดก็ เจ็ด เจ็ดกับหน่วยพร้อมนี่หมดก่อน
เออเออมันเด่นเจ็ดหน่วย
หมดก่อนมันจังสี่ ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหน่วย ล่าง แต่ว่าตัวนี้เอาออกที่เราหันมัน
แม่นเออแม่นอยู่แม่นอยู่ภาษาตัดศูนย์ออก
โอ้มันมันมันตัดศูนย์ออก
เออเพิ่นตัดศูนย์ออกเด้
บ่มักบ่ดับดิบ่มัก
เออเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ดับแต่เพิ่นบ่มัก
บ่บ่บ่ดับแต่ของบ่มักได้ตัดออก
บ่มัก
เออเพิ่นก็ให้แต่เจ็ดตัวเดียวนี่
โอ้ยเลขหน่อยๆคู่ดิ
หลักหน่วยเจ็ดงวดก่อนนั่นน่ะ
สองคู่บ่ได้กลับพร้อม
ครับผม
โอ้
วันวันนี้บ่มีตัวตัดออกก่อน
บ่
วันนี้บ่ต้องตัด
บ่
สองตัวนี่บ่บ่ตัดแต่ว่าหังบ่มักศูนย์ซื่อ
ครับผมโอ้
บ่งวดนี้เพิ่นบ่ตัดเพิ่นก็เน้นให้เด้
เออเออเออบ่บ่ตัดบ่ตัดหน่อย
เออบ่ตัดก็เน้นให้มันก็เออแม่นอยู่
นะตัวเน้นพี่น้องท่านผู้ชมมาหันกลับมาสู่จอ
อืม
นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเอาแคปหน้าจอไว้เด้อ
เรียนเรียนเรียนท่านเรียนได้ท่านมันมีท่านมีเรียนไปเรียนรวด
แคปหน้าจอไว้ตัวเน้นก็มี หกหนึ่ง
เออคันหาซื้อได้เห็นบ่
ท่านหาซื้อได้
อันหกสี่
อยู่นี่มันบ่ได้แล้ว
หกสี่สี่หกหกหนึ่งหนึ่งหกนี่ตัวเน้นเนาะ
อ่าอ่า อ่า
เฉพาะตัวเน้นนี่นะมันสิ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ตัวเน้นเน้นไม่สองหางบ่
เออ
เอาสี่หนึ่งน้ำ สามหาง
อืมสี่หนึ่ง
ครับผมสามหาง
เน้นให้สามหาง
มันอยู่แถวอยู่บ้านนี่มัน
หกหนึ่ง หกสี่
ท่าน
สี่หนึ่ง
ปล่อยไปมันบ่นั่นบ่ดิบ่ได้รถ ขายทันที
ท่านปล่อยไปก็ซื้อบ่ได้สิ
อืมอืมซื้อบ่ได้
แต่ว่าเวลาก็เหลืออยู่แค่สองมือเนาะ
เออ แต่มืออื่นนี่แล้ว
เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
เนี่ย
มืออื่นนี่แล้วเหลือแต่มืออื่นนี่แล้ว
ก็จะปลายจีทางจีใส่หัวอย่าง
เอา